นี่ค่ะพี่น้องลูกพลับแบบกรอบยายซื้อมาจนสิ นี่แล้วพี่น้องก็บ่มีผู้กินยายเลยสิมาแกะกิน กินไปแล้วล่ะสามลูกนี่ละมั้ง สิล่ะพี่น้องซื้อหยังมาก็อั่นหาผู้กินซอยยากยากในบ้านยายแป๋ม ลูกเต้าก็บ่กินสามีแป๋มเพิ่นกินแบบแบบนิ่มยายหั้นซื้อทั้งแบบนิ่มแบบกรอบ แบบกรอบนี่ยายกินได้ไปสองหรือสามลูกกินผู้เดียวพี่น้อง มันก็เลยยังเหลือกินบ่เก่งอะนะ มันดีตรงนี่ยายมักแบบกรอบสามีเพิ่นน่ะกินแบบนิ่ม กรอบ มันสิถิ่มอะนะพี่น้องคันบ่มีผู้กิน นี่ ดูทีนี้เรามามาปอกไปไอ้นี่พี่น้องตัดกัน มัน นี่ แบบนิ่มโอ้แบบแบบกรอบนะคะนี่แบบกรอบพี่น้องมีเม็ดด้วย นี่คือแบบกรอบจ้า แบบกรอบ ปกติซื้อมันบ่ค่อยมีเม็ดเด้พี่น้อง เราก็จะมาผ่ากัน มาตัดออกนะคะพี่น้องนี่นี่ยายแป๋ม นี่ลูกสุดท้ายสามลูกพี่นะพี่น้องยายปอกสามแกะสาม มันเหลืออยู่สามลูกไม่แกะก็บ่มีผู้กินแน่นอนพี่น้อง จ้ะ ยายจะ เอ้ยผ่าอีกดีกว่าพี่น้องผ่าอีกนี่ ผ่าให้เป็นชิ้นเล็กจะได้กินง่ายขึ้นนะคะพี่น้อง อยากให้ เพิ่นกินนำนะลูกผัวก็ดี ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่กินแหมพี่น้องอ่ะ ผ่าให้เล็กกว่าเดิม เพราะว่ามันแบบกรอบถ้ามันไอ้นี่ย้านเพิ่นว่ามันกรอบแล้วสิบ่กินน่ะนะ ย้านมันอิหยังเกาะย้านมันจั่งซี้ เนี่ยตัวพี่น้องอืม อืม นี่ เดี๋ยวสิมาแกะเม็ดออก แกะเม็ดออกนะคะทีนี้พี่น้อง แกะเม็ดออกเลย ไม่แกะเดี๋ยว แกะก่อนจ้ะ อ่าเสร็จแล้วนี่มาค่ะ เสร็จแล้วแต่ว่าเอา อืม อืม เสร็จแล้วค่ะ เออนี่ยายทำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ นี่มา ป้าไปกินกับยายจ้า